One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องทรายอีกแล้วนะคะ กับช่องมิตซูมหาชนจ้า วันนี้นะคะน้องทรายจะพามาดูตัวกระบะ4ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น GT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 883,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราแต่งอะไรลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะเราติดเป็นโลโก้นะคะ เป็นตัว อักษรไททัน สีดำนะคะ ให้ตัดกับกระโปรงรถนะคะสีตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้นะคะ เราทำสีให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตหน้านี้นะคะ เราติดเป็นแบบหูลากสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงข้อไฟนะคะของทั้งสองด้านนี้นะคะ เราก็จะติดเป็นแบบดำด้านตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบคิ้วตรงนี้เราทำการ wrap นะคะ นี่ค่ะ ตรงที่มันเป็นสีโครเมียมอะค่ะ เราทำการ wrap ให้ลูกค้านะคะเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เราติดการครอบนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่เลย เราติดเป็นแบบซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุนนะคะ แยก 2 ชิ้นนะคะ ล้อนี่ค่ะ ล้อนี้นะคะฮิตมากนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ยางมอนเตอร์ AP1 นะคะ ขนาดแม็กก็ 18 นะคะ มาดูในส่วนของครอบไฟด้านข้างนี้นะคะ เราทำการ wrap ให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราติดราวหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ ฟิล์มตอนนี้เรา ดิวกับ ของ Ultimate นะคะ ของเซรามิกนะคะ นี่ 60 รอบคันนะคะ ก็ดำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ามือนี่ค่ะ เราจะติดทั้งตัวดึงนะคะ แล้วก็ตัวรองกันถลอกนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของชายบันไดนี่ค่ะ เราทำสีให้ลูกค้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลาย athlete นะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นลายโคนหรือว่า จะเป็นชื่อร้านชื่อเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเอามา mix ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ roll bar sport นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบสีขาวนะคะ นี่ตัดด้วยเส้นสีแดงค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราติดข้อไฟท้ายค่ะ ตัดด้วยเส้นสีแดงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ามือนะคะ ตรงนี้เราทำการ wrap เป็นสีดำเงาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กันชนท้ายทำสีเช่นเคยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูในฝั่งนี้กันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ นี่เดี๋ยวดูรอบคันเต็มๆนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องสายก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ลูกค้า คนไหนท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ น้องสายจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็มี ส่วนลดนะคะ มีแคมเปญมีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสายก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอตัวไปส่งมอบรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ